สวัสดีเอฟซีคอฮานอย ทุกคนทุกคนที่ติดตามที่รอคอยเนาะ ที่ติดตามฮานอยปู่ขุน มื้อนี้ก็เข้าสามน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คันจัดตัวสำรองนำ คือได้ห้าเด้งพุ้นนี่พี่น้อง จัดตัวสำรองนำ ไปห้าเด้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ คือเฉพาะกิจนั่น ตัวกลม รูดได้หา เข้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้ 50 ตัวสำรอง 85 เข้า 8 ได้ 88 พี่น้อง คันคือปู่เว้านั่นล่ะ คือปู่เว้าให้เอฟซีว่าตัวสำรองก็เอาเข้ามานำกัน ตัวสำรองก็เอาเข้ามาคือกัน เพราะว่ามันเป็นสามตัวหนึ่งมันบ่หลาย เอามาจัด ปู่ว่าจัดเบาๆก็ได้ เพื่อมันได้ถอนทุนนะ มันได้ถอนทุน คือว่ามัน บางเทื่อมันก็มาเข้าตัวสำรองพี่น้อง บัดนี้ก็พิเศษก็เข้าสอง จับ 63 มาจับ 62 ได้สองเนาะพี่น้องเนาะ แต่เข้าตัวสำรอง เบิ่งดีๆ สังเกตดีๆ ได้อพี่น้องเด้อ ตัวสำรองมันก็เข้าได้คือกัน ปู่ก็บอกมาอยู่ว่าซั่น ปู่ว่าขีดตัวสำรองให้ดิ คือว่าความบ่แน่ใจมันฟันตัวเดียวบ่ได้นั่นนะ มันก็ต้องมีตัวสำรอง มีตัวรองมาแม่นบ่ เดี๋ยวบัดนี้ก็มาปกตินี่ก็มาเข้าสำรองอีกตัวหนึ่งแม่นบ่ อันหนึ่งก็เข้าแปดนี่ ลืมกลมให้เบิ่งเนาะ อันนี้เข้าแปดพี่น้อง นี่เข้าแปด เข้าแปด เข้าสาม นี่เข้าสามเข้าแปด ก็คือออก ก็ได้ 88 กับ 63 พี่น้อง คันเป็นไปตามที่ปู่บอกมันก็คือว่า เข้าสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ห้าเด้ง คือได้เฉพาะกิจก็ได้ 50 กับ 88 พิเศษ เข้าสองก็ได้ 24 เอ้ย ได้ 42 ปกติก็ 88 66 ก็เข้าแปดเข้าสามพี่น้อง เข้า 88 63 เข้าแปดกับเข้าสามเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าได้สามน้อยล่ะพี่น้อง ยืนยันได้สามน้อยเนาะ คันผู้เอฟซีผู้มาฟังมาติดตามปู่ว่าปู่ให้ตัวสำรอง ให้ตัวรอง ให้รูดตัวรองนำ แต่ว่าคันตัวเจาะก็บ่มีดอกพี่น้อง ตัวเจาะก็หลุดหมดนั่นล่ะ ส่วนมากมันสิเข้าแต่รูดเนาะของปู่เนาะ โดนๆจั่งเข้าเจาะเทื่อหนึ่ง แต่ว่าก็เข้าอยู่นี่ล่ะ เจาะก็ได้ เข้าไปเรื่อยอยู่ มีเข้าอยู่ แต่ว่ารูดนี่บ่หลุด บ่หลุด บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าจักเทื่อดอก ผู้ใดมารูดมาติดตามก็ได้ FC ผู้ใดติดตามผู้ใดนำเบิงอยู่ว่าเศร้าก็คือจัง ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ตลอด เอาขอมาเบิ่งได้วันนี้เด้อของวันที่10วันนี้วันที่9ผ่านแล้ว วันที่10พี่น้อง ก็มาเบิ่ง จักหน่อยก็สิได้เป็น ลาวพัฒนาสิมาแล้ว มันสิฮอดลาวพัฒนาก่อนเนาะมันสิจัดบ่ทัน มื้อนี้คือมาช้าใช่บ่เอ้า จัดเร็วๆด่วนๆเลย เร่งเร่ง เร่งๆเลยเนาะลาวพัฒนาสิมาแล้ว จับคู่ ได้จักนาทีก็เอา32 32 65 65 90 90 42 42 42 20 20 61 61 วิ่ง วิ่ง 32 32วิ่ง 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 กลมเรียน32ร่อง42ด้านนี้ไม่มีนะเอาหัวใหญ่ด้านใหญ่มาดีกว่า พิเศษ ถ้าบ่ได้เล่าสิมากก่อนพิเศษ พิเศษ เล่าก็มาเด้อพี่น้องวันนี้เด้อ เราพัฒนา รอ รวยกันพี่น้อง ไปห้าน้อยสามน้อยแล้วก็ เราพัฒนาเข้ามารวยอีกเนาะพี่น้องเนาะ87 32 32 42 42 67 67 54 54 64 บ่แม่น 64 64 วิ่ง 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 87 87 วิ่ง 87 วิ่ง กลมเด่น 87 รอง 67 รอง 67 รอง 67 ปกติ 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 จับคู่ 41 41 31 41 96 96 28 28 ตัวหนึ่งบ่เห็น จุดต่ำ 28 3 31 31 31 90 90 94 94 วิ่ง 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 41 41 วิ่ง จัดด่วนๆ เวลาสิมาแล้ว ลาวสามัคคีพี่น้อง ลืมเบิ่งลืมคิดพ้อแม่ว่าลาวสามัคคีก็สิมีมื้อนี้ ยังนั่งเสยยังเบิ่งข่าวอีกต่างหาก กลม 41 รอง 31 เบิ่งข่าวเสยเลยพี่น้องเอ้ย ลืมบ่มัน ลาวก็มามื้อนี้ ทันอยู่ดอก ในอีก 15 นาทีอยู่ ไปได้ ไปได้ เบิ่งเอาจ่อๆ โลด VIP VIP จับคู่ 67 67 51 51 23 ได้สามน้อยกับพี่น้องกับสิไข่ทุกคนอยู่ดอกที่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามก็ได้ บ่ได้เมือมือเปล่าดอก มีกำไรนิดๆ น้อยๆ เลยค่ะ ข้าวต้มขนมอยู่ คันมาสามน้อยปานนั้นกะจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าบ่ได้หยังก็ได้ ต้องได้ 23 72 72 วิ่ง วิ่ง โอ้ย นี่เท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ สี่ มีสี่โต โอ้ย บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง ผิด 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 ยังตัวหนึ่งอยู่ โอ้ย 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 เอาใหม่เด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ 19 ยัง 19 อยู่ ยัง 19 อยู่พี่น้อง ใครอยู่มันนานบ่ทันเต็มก่อน เอาวิ่งไหม วิ่งไหม วิ่ง ว่าแม่นหมดแล้วไหม วิ่ง 6 7 โอ้ ไม่เทียสิบ่เอา บางทีที่มันเป็นตัวแตกพอแห้งนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวแตกตัวจอพอแห้งนี่ วิ่ง6 7 6 7วิ่ง6 7วิ่ง ผมเล่น6 7ร่อง 7 2เอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเมื่อวันที่9มื้อนี้ เข้าสามน้อยพี่น้องผ่านได้อยู่ มื้ออื่นวันที่10ว่ากันอีกไปอีกมื้ออื่นจะได้จักน้อยเฮากับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มักน้อยได้ก็จัดคัดน้อยได้ก็ผ่าน แต่ว่า เฉพาะกิจมื้อนี้ได้สอง เข้าตัวร่องกับตัวกลมเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษเข้าตัวร่องได้หนึ่ง ปกติได้สอง เข้าตัวร่องกับตัวกลมคือกันพี่น้อง แล้วแต่ FC แล้วว่าไผสิเข้ามาแบบใดกับบ่ฮู้จักแต่ว่าปู่ก็ได้บอกว่า ตัวสำรองก็เอามาหลุดคือกันเนาะ FC สิเฮ็ดจังไดก็บ่ฮู้จักนำ FC คือกัน แต่ผู้ที่จัดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ ผ่านเนาะสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะคือผ่าน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อผู้เข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้แน่ ไลค์คอมเมนต์ก็บ่ค่อยเห็นซุมื้อนี่ น้อยๆมีคนเบิ่งก็บ่หลายแต่ว่าเลขก็คือเขาดีอยู่ ไปจังไดกันหมด ไปหาทางอื่นบ่ แล้วแต่จิตใจดอกเนาะอยาก กลับมาหาปู่ก็มาบ่ผู้สิออกไปก็แล้วแต่ อันนี้มันแล้วแต่จิตใจบุคคลบ่คือกันเนาะคิดบ่คือกันเนาะ ผู้หนึ่งก็สิอยากเบิ่งจังหนึ่งผู้หนึ่งก็สิเบิ่งจังหนึ่งเอาตามสบายเลยเด้อ ปู่ก็สิจัดไปอยู่จั่งซี้ละได้หน่อยได้หลายก็บ่ว่ากันดอก ว่าแต่เป็นสะพานบุญ สิเป็นสะพานบุญให้ FC ดอก FC ก็ย่างไปนำสะพานก็แล้วกันอย่าลงข้างสะพานและอย่าโดดสะพานก็แล้วกัน ให้ไปนำเส้นทางดีๆ เป็นสะพานบุญให้แล้ว เอาฮานอยมื้อนี้เนาะวันที่10บ่หลายใหญ่ห่าง มา วันที่10มิถุนายน66เฉพาะกิจ จับคู่32 65 90 42 20 61วิ่ง32ผมเล่น32ล่อง42พิเศษ จับคู่87 32 42 67 54 64 วิ่ง 87 กลมเด่น 87 รอง 67 ปกติ 41 69 28 31 90 94 กลมเด่นให้วิ่ง 41 กลมเด่น 41 รอง 31 VIP จับคู่ 67 51 23 72 19 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 72 เอาผู้ใดเข้ามาแล้วกะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ จังสิบ่ผิดพลาด ย่ำปูได้ปล่อยเลขดีๆเด็ดๆไปเนาะ บ่ว่าสิเป็นลาว ไทยน้อย FC จังสิได้ฮู้จักเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเพราะว่าลาวสิมาก่อน ฟ้าวนำลาวพี่น้องให้ FC ทุกคู่ทุกคน สกๆมันๆเด้อมื้อ นี่ ลาวก็ได้ต่อละจังหน่อยก็โชคหมานลาวเนาะโชคมันๆเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน ลำๆรวยๆเด้อเงินทองไหลมาเทมาพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี